มามามาอยู่ทางนี้นี่เองครับ เปิดเกาะเลยครับลมแล้วก็ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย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 โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยสวัสดีครับพบกับช่อง Dongyokyub อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Mech Arena นะครับผมก็ตัวละครที่ผมจะใช้เล่นในวันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวนี้ฮะ อ่า Juggernaut หรือ Juggernaut เนี่ย Juggernaut เนี่ยผมจะเรียกชื่อนี้ครับ Juggernaut นะครับผม Juggernaut นี่ครับก็จะมี skill ประจำตัวครับก็จะเป็นการเปิดเกราะนะครับเพื่อไว้เวลาป้องกันเวลาเขายิงมาจะเข้าเกราะก่อนก่อนที่จะเข้าเลือดเรานะครับผม ส่วนปืนที่ผมจะใช้นะครับก็จะมีปืนกระบอกตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นปืน อาร์ พี จี นะครับผมเน้นยิงแรง นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเราไปเล่นกันเลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเล่นนี้ศึกชิงจุดควบคุมนะฮะ ก็คือยึดป้อมฝ่ายตรงข้ามนะครับใครยึดป้อมได้มากกว่าภายในเวลาที่กำหนดก็เป็นฝ่ายชนะนะครับผม อ่ามาแล้วครับผม อันนี้ก็จะแบ่งเป็นฝ่ายละห้าคนนะครับ ใครยึดป้อมได้มากกว่าหรือว่าใคร ฝ่ายไหน สามารถกำจัดคู่ต่อสู้ได้หมดก็เป็นฝ่ายชนะไปครับผมไปเลย ครับนี่ไปกับเพื่อนดีกว่า <laughs> ของเราจะเดินช้าหน่อยนะฮะตัวนี้ สายแท้งเน้นอึดๆนะครับ อ่าผมเปิดเกาะเลยกันเปิดอ้าวเขาตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าได้เพื่อนดีครับผมสบายหน่อยเฮ้ยเอ้ยมันทางนี้มาแล้ว อือหือมา นี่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 ของแรงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับ อ่าเฮ้ยมาเปิดเกาะครับเปิดเกาะเปิดเกาะไม่รู้มันยิงมาจากตรงไหน เหมือนจะถูกยิงจากข้างหลังข้างๆนี่แหละครับ ตรงไหนวะเนี่ยเออตรงนี้เนี่ยวะ มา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 พร้อมพร้อมพร้อมบวกพร้อมบวกเสมอ พร้อมบวกเสมอมามาเรียบร้อยครับผม เออ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยไปหาเพื่อนกัน <laughs> ไม่ไหวละไม่ไหวละจุดนี้ จุดนี้จุดนี้อุ้ยอุ้ย เกาะพร้อมนะครับเกาะพร้อมแล้วเดี๋ยวผม อ่าอ่า โอเคฮะตอนนี้น่าจะ ได้เปรียบแล้วเพราะว่าของฝ่ายเขาเหลือแค่สองตัวเราเหลือห้าตัวครบอยู่เลย เน้นไปกับเพื่อนนะครับเพราะว่าของเราเดินช้าแต่ว่าเน้นยิงอัดหนักๆใส่นะฮะ อ่าไปยึดป้อมไปยึดป้อมก่อน ไปยึดป้อมยึดป้อมอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคไปหาอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย มามามาอยู่ทางนี้นี่เองครับ เปิดเกาะเลยครับลมแล้วก็ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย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 โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค <laughs> นี่ครับ Juggernaut ครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> ตัวนี้อึดครับอึด เน้นแนะนำเวลาเล่นนะครับ ก็ไปกับเพื่อนครับ ถึงจะถึงจะค่อนข้างดี ครับผม อ่าวันนี้เดี๋ยวผมก็ หมดการรีวิวแล้วฮะ ก็ยังไงถ้ามี อ่าตัวละครไหนมาใหม่ๆครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงพอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย